เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมเชตวัน เตือประโคน ขอร่วมอภิปรายครับ รายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย และรายงานผลการปฏิบัติการของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยเน้นที่การประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง เล่มสีเขียวเล่มนี้ครับ ต้องชื่นชมครับทางกสม.นะครับที่ท่านกล้ารายงานอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งบางเรื่อง เป็นสิ่งที่สังคมไทยรับรู้ครับแต่ไม่มีคนพูด บางเรื่อง เป็นการละเมิดสิทธิที่ชัดเจนมาก เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำด้วยนะครับจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว อย่างในนี้ท่านบอกว่าปี 2566 ศาลได้พิจารณาคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวม 77 คดี พิพากษาลงโทษ 64 คดี ยกฟ้อง 13 คดี ขณะที่ก็ยังมีในส่วนของชั้นพนักงานสอบสวน 23 คดี และสั่งฟ้องโดย พนักงานอัยการอีก 33 คดี ต้องขอบคุณที่มีการรายงานเรื่องนี้ครับ เพราะมันเป็นการยอมรับว่ามันมีการใช้กฎหมายนี้จำกัดเสรีภาพประชาชน อย่างเมื่อสักครู่เพื่อนสสชนทิชาแจ้งเร็วก็ได้อภิปรายไปแล้วครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ รายงานท่านไม่ได้บอกว่า มีคดีอะไรบ้าง ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎร เป็นสิ่งที่พวกเราตัวแทนประชาชนและประชาชนเองก็อยากจะรู้ครับว่ามันมีคดีอะไรบ้าง ครั้งหน้าอยากให้ท่านช่วยแจ้งมาด้วยได้ไหมครับว่า 64 คดีที่พิพากษาลงโทษมีอะไรบ้าง 13 คดีที่พิพากษายกฟ้องมีอะไรบ้าง ขณะเดียวกันครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่เห็นตรงนี้ ก็คือข้อเสนอจากท่านนะครับ ข้อเสนอจากท่านท่านมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา การดำเนินคดีจากการแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะฮะอย่างไร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านแน่นอนครับอำนาจหน้าที่ของท่านคือเรื่องของการที่ เสนอแนะนโยบายและข้อเสนอในการปรับปรุงกฎหมาย กฎข้อบังคับต่อรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี ถ้าท่านมีข้อเสนอเรื่องนี้ก็อยากให้เสนอเข้ามาด้วยนะครับในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรของเรา สำหรับในส่วนที่เป็นการละเมิดสิทธิที่ชัดเจนครับเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำจนคนรู้สึกว่าเป็นปกตินั้นก็ขอบคุณที่มีการรายงานเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนอย่างกรณี ผู้สื่อข่าวถูกข่มขู่หรือดำเนินคดีจากการปฏิบัติหน้าที่ เช่นสื่อออนไลน์แห่งหนึ่งครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบติดตามและถูกคุกคามชีวิตความเป็นอยู่ทำให้หวาดกลัว โดยใช้เหตุผลว่า เป็นบุคคลเฝ้าระวังพิเศษ รายงานนี้ครับเป็นการยอมรับครับว่า ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่ปฏิบัติกับสื่อมวลชน ในฐานะที่ผม อดีต เคยเป็นผู้สื่อข่าวครับ มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่เคยร่วมวิชาชีพเดียวกัน ก็ทำให้ทราบครับว่า นี่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่กลายเป็นข่าวนะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นข่าวเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ยังมีอีกเยอะแยะมากมายครับที่ไม่เป็นข่าว หรือยังมีกรณีที่ รัฐบอกว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังพิเศษนั้นเขาไม่ติดใจเอาเรื่องทำเป็นแกล้งมองไม่เห็นนะตามก็ตามไปตามได้ก็ตามไป แต่ท่านประธานครับ ที่ผมไม่เข้าใจในรายงาน ของกสม.เล่มนี้ก็คือ ข้อเสนอแนะในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของท่านในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน ท่านเสนอแนะ ว่า รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมควรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ และอบรมให้ความรู้แก่สื่อมวลชนผ่านช่องทางออนไลน์เกี่ยวกับการใช้เสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพสื่อมวลชนให้คล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน และอีกข้อ ท่านบอกว่าสำนักงานกสทช.ควรกำกับดูแลให้สื่อมวลชนเพิ่มความระมัดระวังในการนำเสนอของสื่อในการรายงานข่าวการออกอากาศผ่านช่องทางต่างๆอ่านผ่านแล้วเหมือนว่าเป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้าเรากลับไปตั้งต้นตรงที่คำว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ตำรวจนอกเครื่องแบบติดตามคุกคามชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สื่อข่าวแล้วจะมาอบรมสื่อเพื่อ สิ่งที่ควรจะเป็น ข้อเสนอของเรื่องนี้นะฮะ ผมก็ยังยืนยันว่า เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่าน ที่ทำได้อย่างการเสนอแนะนโยบายข้อเสนอในการปรับปรุงกฎหมายกฎข้อบังคับต่อรัฐสภาและต่อคณะรัฐมนตรี เช่นกรณีนี้นะครับเจ้าหน้าที่คุกคามสื่อมวลชนสิ่งที่ผมอยากเห็นจากท่านคือข้อเสนอในการแก้กฎหมายอยากทราบว่านี่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ไม่ใช่การที่ท่านจะให้สื่อซึ่งคือผู้ถูกกระทำไปอบรมเสรีภาพในการแสดงออกแสดงความคิดเห็น และยิ่งบอกว่าสำนักงานกสทช.ควรกำกับดูแลให้สื่อมวลชนเพิ่มความระมัดระวัง ในการนำเสนอ ของสื่อ นี่ก็ทำนองเดียวกันครับเป็นการจำกัดการแสดงออกหรือไม่คำถามคือกสทช.ควรดูแลเรื่องอะไรก่อนกสทช.ควรดูแลเรื่องอะไรก่อนครับไม่ใช่เรื่องเนื้อหา ของสื่อแน่ๆนะครับ ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายมานี้ก็เพราะอยากเห็นนะครับกสม.ได้ดูแลคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ของประชาชน ดูแลคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน และมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมสำหรับประชาชนและเพื่อนพ้องน้องพี่สื่อมวลชนของผมจริงๆครับขอบคุณครับ